ภาพที่เห็นนะครับเป็นภาพผมบางของคุณชลิตาบุญสุข ซึ่งก็จะบางตามด้านข้างแล้วก็ด้านบนของผู้หญิงนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะบางกันบริเวณนี้แหละ แล้วหลังจากใช้ Havilah ไปหนึ่งเดือนนะครับ ผมก็เริ่มหนาขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เดี๋ยวผมขึ้นรูปเปรียบเทียบให้ดูเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมอ่านคำวิจารณ์ให้ฟังว่าคุณชลิตาเนี่ยเขียนคำวิจารณ์ให้ Havilah ว่าอย่างไรบ้าง ประทับใจมากเลยค่ะ ใช้ชุด บี สี่ หมดไปหนึ่งชุด บี สี่ นั่นเป็นชุดแชมพูกับโทนิกนะครับ ใช้ได้นานมากค่ะ ปั๊มนิดเดียวทั่วศีรษะแล้ว ใช้ได้เป็นเดือนชอบมากค่ะ จากที่ผมบางมาก ลูกผมเริ่มขึ้นแล้วค่ะ ใช้ต่อเนื่องแน่นอน ติดใจมาก อยากจะบอกนะคะว่านี่ไม่ได้ใช้โทนิกด้วย ลูกผมยังขึ้น ถ้าใช้คงรกรุงรังแน่เลยค่ะ ปลื้มที่สุดเลย อันนี้ก็คือผลลัพธ์ของคุณชลิตานะครับ ที่ใช้แค่แชมพู ซึ่งก็เป็นการยืนยันนะครับว่าถ้าเกิดไม่ได้ผมบางอะไรมากมายนะครับ ใช้แชมพูก็สามารถลดผมร่วง แล้วก็ทำให้ผมขึ้นใหม่ได้แล้ว เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะเริ่มต้นด้วยแชมพูดูก่อนก็ได้นะครับ ใช้แชมพูไปสักหกเดือน ถ้าเกิดผมหนาเป็นปกติดีแล้วก็ถือว่าจบการรักษา แต่ถ้าเกิดผมมันยังไม่หนาเพียงพอเราค่อยเพิ่มด้วย hair tonic ไปอีกหนึ่งตัวแบบนี้ก็ได้นะครับ สถิติของ Havilah นะครับที่รักษาลูกค้ามาสิบปีนะครับ ได้รับผลลัพธ์ที่ดีมาโดยตลอด ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิงวัยรุ่นหรือว่าผู้สูงอายุก็สามารถใช้ Havilah และเห็นผลได้เหมือนเหมือนกันนะครับ ใครที่มีคำถามเกี่ยวกับปัญหาสุขภาพเส้นผมสามารถสอบถามเข้ามาที่คอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับ เดี๋ยวผมกับทีมงาน Havilah มาช่วยกันตอบครับ
Havilah ฮาวิลา ผมจะอยู่เคียงข้างคุณ